ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของภัยแล้งกันหน่อยนะคะ หลายพื้นที่ตอนนี้อาจจะได้รับผลกระทบแล้วนะคะ เรื่องของภัยแล้งโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่ทำนาอาจจะทำนาปีหนึ่งสองครั้งทำนาปังด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่
บางทีอาจน้ำอาจจะไม่เพียงพอแล้วบางพื้นที่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนนะคะมามาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทน แต่ว่ามันก็ยังขาดแคลนอยู่จะทำยังไงดีนะคะคุณผู้ชมคะจะมีการแจ้งข่าวสารยังไงดี เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามาช่วยดูแลมาช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งล่าสุดตอนนี้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อมเขามีการเปิดศูนย์บรรเทาภัยแล้งแล้วนะคะ แล้วก็มีการเปิดสายนะคะ รับแจ้งภาวะภัยแล้งผ่านฮอตไลน์ด้วยนะคะ สายน้ำหรือว่าสายด่วน Green Call นั่นเองนะคะ กดไปที่ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ เพื่อที่จะร่วมกันป้องกันแก้ไขปัญหาวิกฤตภัยแล้งที่กำลังจะมาถึงนั่นเองนะคะ กดไปเลยที่ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะคะ พอกดไปแล้วจะแจ้งเรื่องอะไรนะคะ ถ้ากดหมายเลขสี่ก็แจ้งเหตุกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะ จะไปที่หน่วยงานนี้ ถ้ากดห้าก็จะแจ้งเหตุกรมทรัพยากรน้ำนั่นเองนะคะ ก็จะกดสี่หรือกดห้านะคะ ก็ดูเนื้อหาที่เราจะแจ้งไปนะคะ นอกจากนี้ก็นะคะได้มีการเตรียมนะคะ จุดแจกจ่ายน้ำบาดาลเพื่อการอุปโภคบริโภค หกร้อยเจ็ด แห่งนะคะ แล้วก็บ่อน้ำบาดาลทั่วประเทศนะคะ เฉพาะบ่อราชการนะคะ ตอนนี้ หนึ่งแสนห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม บ่อ แล้วก็บ่อสังเกตการระดับน้ำบาดาล แล้วก็คุณภาพน้ำบาดาลนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก บ่อ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม สถานีนั่นเองนะคะ นี่คือข้อมูลที่เขามีการเตรียมการไว้แล้วนะคะ
ค่ะ ทั้งนี้ก็ยังได้มีการวางมาตรการเชิงรุกใน ห้า โครงการหลักนะคะ ก็คือ หนึ่ง ค่ะ โครงการซ่อมบำรุงรักษาและฟื้นฟูระบบประปาบาดาลเดิมนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ แห่งค่ะ แล้วก็โครงการที่สองค่ะ เป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบน้ำบาดาลด้วยการเจาะน้ำบาดาลเพิ่มเติมในโครงการระบบประปาบาดาลเดิม ที่ปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่มีศักยภาพน้ำบาดาลจำนวน สองร้อยสิบ แห่งค่ะ แล้วก็โครงการที่สามจะเป็นโครงการเพิ่มน้ำต้นทุนให้กับประชาชน ทั้งน้ำอุปโภคบริโภคขนาดใหญ่ โครงการพระราชดำริจำนวน สิบสอง แห่งค่ะ
ค่ะ ซึ่งทางโครงการน้ำบาดาลนะคะ เพื่อความมั่นคงระดับชุมชนก็จะมีอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม แห่งนะคะ แล้วก็โครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ก็จะมี สามร้อยสามสิบหก แห่งนะคะ โครงการทั้งหมดสามารถที่จะเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนได้นะคะ สามสิบหกจุดสามเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนะคะ ให้ครัวเรือนได้รับประโยชน์กว่า เจ็ดห หมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบแปด ครัวเรือนนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเป็นการเปิดสายด่วนฮอตไลน์ขึ้นมานะคะเผื่อว่า
ใช่ ถ้ามีสายด่วนแบบนี้มีปัญหาเราก็สามารถโทรแจ้งได้เร็วนะคะพี่กุ้งแล้วก็จะได้แบบว่ารับการแก้ไขกับปัญหาได้ทันท่วงที
มีปัญหาอืม ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกว่าเรื่องของภัยแล้งหรือว่าสถานการณ์เอลนีโญนี่ก็คือแบบว่ายังไงปีนี้คาดว่าน่าจะแล้งแหละนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามีรายงานอะไรมาแล้วนะคะ ก็จดไว้เลยค่ะสายด่วน หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ แจ้งไปได้เลยนะคะ